สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับการสร้าง index นะครับในภาษา เอส คิว แอล การสร้าง index ครับหรือว่าคำสั่งใช้ในการสร้างดัชนีภายในตารางนะครับ เพื่อที่จะให้การดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลนั้นมีความเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราก็จะนิยมสร้าง index เพิ่มเติมในการที่จะสืบค้นค่าที่มีการสืบค้นบ่อยๆนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการค้นหาข้อมูลนั่นเอง การสร้าง index ใน เอส คิว แอล ครับรูปแบบก็จะเป็นดังนี้นะครับ ผมมีตาราง person นะครับ ผมก็จะสร้าง index จากตาราง person ดังนี้ การสร้าง index ครับก็จะใช้คำสั่ง create นะครับตามด้วย index นะครับ แล้วก็ชื่อของ index ที่เราจะสร้างขึ้นนะครับ สร้าง index จาก index ชื่อ idx underscore first name นะครับบนตารางนะครับ on person ก็คือชื่อของตาราง แล้วก็วงเล็บก็คือชื่อของ field ที่เราจะสร้าง index นะครับ เมื่อผมทำการ run select นะ create index idx นะครับ on person first name โอเคนะครับ เราสร้าง index เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ index นี้ก็อยู่ใน database engine นะครับ เมื่อตัว database engine ทำการเรียกหาข้อมูลแล้วมี index อยู่ก็จะทำการเรียกนะครับ index มาใช้งานเพื่อความรวดเร็วนะครับ คลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ